ย่างขึ้นมามื้อนี้
เพราะว่า
มื้อนี้เขาเจ้ามาอยู่นี่หลายๆเขาเจ้าคุ้มข่อยไปอัน อันไปรูปแม่ตะเพียนชุดกันใดมันได้สามตัวเดียวนะ มื้อนี้เขาเจ้าเลยไปมื้อนี้ข่อยเลยไปรูปกับเขาเจ้าเขาเจ้าบ่เห็นดอกมิแต่ข่อยเห็น มื้อนี้ข่อยไปเห็นนั่นเจ็ดเจ็ดเป็นโตโมงกงอยู่
ฝันว่าจังไดแม่
ฝันว่าได้ปลูกเห็นหลังใหญ่ใหญ่เห็นเด้มื้อนี้คนน้ำมันนี่เต็มหมดเด้
อืม
มื้อนี้เขาเจ้าหาเก็บเห็ดน้ำทงหน้าข่อยนี่ทงอื่นบ่ไปเก็บเก็บน้ำทงหน้าข่อยนี่เต็มหมด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ย่างขึ้นมามื้อนี้ อันอันข่อยว่าเด็กน้อยบอกกันละ มื้อนี้ข่อยได้เอาหนึ่งสองไปเสี่ยงมื้อนี้ยามคืนเลยฝัน มื้อนี้ฝันมื้อนี้ผู้เฒ่าย่างขึ้นมาเด้ เลขงวดนี้มันบ่ออกดอกเด้มันสิออกสองสองพุ่นเด้
อืม
ว่า
โอ้
ชุเทียคันเพิ่นวางสันถือกอยู่เด้บ่เพิ่นเว้าเนาะแต่กี้เนาะบ่เพิ่นเว้าแต่กี้ เพิ่นว่า
เอาเดี๋ยวนี้แม่
<laughs> เอาเดี๋ยวนี้บ่
อ่าเอาเดี๋ยวงวดนี้ละ
เอาเดี๋ยวนี้บ่ เออ
อีพ่อกับ ข้ายศถามให้ดีเบรกดีอยู่
หนึ่ง
อันงวดนี้มันสิออกสองสองเด้อเลขกันเด้
อืม
ทุเทียคันข่อยฝันเพิ่นก็มาบอกข่อยจังซี่ละ
เป็นผู้หญิงบ่แม่มา
เป็นผู้หญิงเป็นผู้เฒ่า
อืม
เป็นผู้เฒ่ามา
ก็สิยาดิเนาะ
อือย่างขึ้นมามันบ่ออกดอกเลขกันสิบสองเด้มันสิออกสองสองเด้
โอ้
เพิ่นว่าว่า
เออเพิ่นย่านข่อยซื้อตรงหึงได้บุนี่
ฝันตะโดนแล้วบ่แม่
หมัวฝันว่าข่อยหัวตาเสียงบางไหนมานี่ มื้อนี้
ย่า
มัน
ย่าจันสวยบอบอกแม่
จักแล้วจังเป็นผู้ใดแหละเขาก็บ่จักแล้วเนาะเพิ่น
เป็นผู้หญิงแม่นบ่
เป็นเป็นผู้หญิงแต่ว่าผู้เฒ่า
อ๋อ
เพราะว่า
ย่างขึ้นมามื้อนี้ มื้อนี้เขาเจ้ามาอยู่นี่หลายๆเขาเจ้าคุ้มข่อยไปอัน อันไปรูปแม่ตะเพียนชุดกันใดมันได้สามตัวเดียวนะ มื้อนี้เขาเจ้าเลยไปมื้อนี้ข่อยเลยไปรูปกับกับเขาเจ้าเขาเจ้าบ่เห็นดอกมิแต่ข่อยเห็น มื้อนี้ข่อยไปเห็นนั่นเจ็ดเจ็ดเป็นโตโมงกงอยู่ อยู่ขวานแม่ตะเพียนหั่น
อืม
อืม
ไปเห็นเจ็ดเจ็ดมื้อนี้ มื้อนี้ข่อยก็เว้าสู่ผู้เจ้าฟังเนาะความฝันเนาะ
ค่ะ
อันความมันนั่นแล้วข่อยแล้วไปเสียง เสียงเสียงยามมื้อคืนมื้อนี้ข่อยฝันดีอยู่เด้เองว่ะ
เอาตัวใดไปเสี่ยงแม่
ข่อยเอาเจ็ดเจ็ดไปเสียง
เอาเจ็ดเจ็ดที่ไปรูปได้
เออ
เจ็ดเจ็ดไปเสี่ยง
เออเจ็ดเจ็ดมันเป็นโตโค้งยงอยู่แม่อันผู้ใดเป็นรูปก็บ่ว่าเห็น
ค่ะ
ทุเทียข่อยได้โตเดียวดิ
อืม
อืม
มันทั้งได้คู่งวดทั้งได้โตเดียว
ค่ะ
อืม
มื้อนี้สุดนี้มันคือเป็นคู่กันข่อยเลยวางสิ
โอ้
ในปานางก็ว่าเป็นคู่กันเราก็เห็นคือกันบาดนี้เห็นน้ำข่อย
ค่ะ
แต่ว่าข่อยเป็นผู้รูป
อืม
สรุปคือฝันสองอย่างบ่
มื้อนี้ข่อยเลย เออ
อย่างหนึ่งเที่ยแรกคือฝัน
เออเออเที่ยแรกข่อยเลยเสียงเสียงบางมานี่
จ้ะ
เที่ยแรกเอาสองหนึ่งไปเสี่ยง
เสียงหนึ่งอันหนึ่งสองอันละ
เอาไปสองหนึ่งหนึ่งสองไปเสี่ยง
เออไปเสียงไว้ผู้เฒ่าขึ้นมามันเรียกมันบ่ออกดอกงวดนี้มันสิออกสองสองนี่เพิ่นนึงวางสิเนาะ
อืม ค่ะ
เหมือนความฝันของคนนะคือว่าละ
จ้ะ
วันนี้แม่เอาเจ็ดเจ็ดไปเสี่ยง
มื้อนี้ข่อยก็เอาเกตเจ็ดไปเสียงมื้อนี้ก็ข่อยสิวางแต่ก็ฝันดีอยู่แหม
ฝันว่าจังใดแม่
ฝันว่าได้ปลูกเห็นหลังใหญ่ใหญ่เห็นเด้มื้อนี้คนน้ำมันนี่เต็มหมดเด้
อืม
มื้อนี้เขาเจ้าหาเก็บเห็ดน้ำทงหน้าข่อยนี่ทงอื่นบ่ไปเก็บเก็บน้ำทงหน้าข่อยนี่เต็มหมด
เฮ็ดมันออกกี่หน้าแม่บ่
อืม
เออเฮ็ดก็ออกอยู่หน้าข่อยบัดนี้เขาจะบ่ไปเก็บทงไดสุผู้บ่เคยมาข่อยก็เห็นเคยมา
ฟันดีฟันดี
มันก็เป็นใส่ในความฝันของคนน่ะคือว่าหั่นละแต่มันสิแม่นจังได
ค่ะ
อ๋อแม่นเนาะแม่นกับใกล้มือละ
<laughs> แต่ว่าเมื่อคืนข่อยเสียงอีหลีหาศูนย์นี่ บ่เพิ่นเว้า
อืม
ข่อยเสียงบ่ฝัน
ให้ว่าเสียงเลขอยู่สามเลข
มีดอ้อยจ้อย เออข่อยเสียงเมื่อคืนนี่หาศูนย์นั่นบ่
ค่ะ
อันข่อยหัวแต่แต่ว่าเขาจะไปหาซื้อไสบ่ได้ดอกหาศูนย์
อืม
แต่ว่าข่อยก็บ่มักปานใดดอกว่าหาศูนย์
แต่ว่าหาศูนย์นี่บ่เกี่ยวบ่ต้อง
เออเออบ่ตวงบ่ยังบ่ฝันบ่ยัง
อืม ค่ะ
มันมันมีสองโตแล้วข่อยฝันอยู่หั่น
อ่าไปต้องตัวใดบัดนี้
อันเจ็ดเจ็ดกับอันอันว่ามาบอกข่อยเลขงวดนี้มันบ่ออกแล้วมันสิออกสองสองระหว่างสี่
สรุปก็คือเจ็ดเจ็ดกับสองสองเนาะแม่เนาะ
เออ เออมีเป็นคู่กันมีเท่านี้
ค่ะ
แต่ว่าเขาจะไปหาซื้อใส่หาศูนย์เนี่ยหาสิบ เป็นร้อยโตเป็นหาสิบโตเด้
หาศูนย์มันอันบ่แม่
เขาจะเอามาคืนหมดเด้เขาจะวางนี่แล้วว่าแล้วว่าข่อยว่านั่นดอกวะ วางเสร็จละแต่มันเต็มมาแล้ว
จักแล้วสาแก้วก็เจ้ามาก็เจ้าก็ว่ามาซื้อก็เจ้าไปซื้อ
เออ
หาศูนย์เอามาขึ้นมาเนี่ย
เออเมื่อคืนหมดได้แต่เขาเจ้าก็เอานี่ละอัน
ก็เจ้ามาเบิ่ง
สูตรเพิ่นว่าหาศูนย์กับหกหนึ่งเนาะ
มองมุเจ้าไทยไป เจ้ามาฟองเบิ่ง
สูตรผู้เจ้ามาเนาะอันละ
อืม
เขาจะก็เอาน้ำเสร็จแล้วเขาจะจนน้ำมาเขาจะเบิ่งในอย่างนี้ละ เขาจะก็วางสิได้ใจวางได้สะ แต่ความฝันนั้นคนมันแน่นอนแต่คือว่าแล้วนะ แต่ว่ามันจักเลยแต่เพิ่นบ่ลังเทียมลังเทียก็บ่ค่อยสิถือเลข อันขั้นโตนี้เพิ่นให้โดนๆมันบ่มันเพิ่นสิว่าโตนี้มันบ่ออกดอกเอาทีมสร้างสิ
โอ้
อันมาเอาโตนี้ยังสิถืออีหลี
มาเอาตัวเพิ่นให้ไหมบ่มันสิ
เออมาเอาโตเพิ่นให้ไหมตั้งแต่กี้เนาะมันถือดูๆหั่น
จ้าตัวใดก็เพิ่นมาให้ไหม
มาเอาโตเพิ่น โอ้บ่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันมาให้เนาะ
บ่งวดนี้ไหม
งวดนี้ละเพิ่นบ่ทันมาให้ สมมุติว่าคันเพิ่นขึ้นมาให้ไหมสินะคันมันสมสัวกันนะจังซี่นะ จักผู้ใดเป็นผู้ใดจังซี่นะ เพิ่นสิมาให้ไหมจังซี่นะ เพิ่นสิว่าเลขโตนี้มันบ่ถิ่มดอกมันบ่ถูกดอกเอาถิ่มโลดเพิ่นว่าจังซี่นะแม่จันสวยว่า
อืม
มันสิบ่ถูก
แต่ว่าอันที่แม่เอา สองหนึ่งหนึ่งสองไปเสี่ยงน่ะ เป็นผู้เฒ่าขึ้นมาติ
เออเป็นผู้เฒ่าขึ้นมามาห้องใจข่อยอยู่นี่
ย่างขึ้นมา
เอาถิ่มโลดติ
เออย่างขึ้นมาว่าเลขงวดนี้มันบ่ออกดอกมันสิออกสองสองเด้แล้วห้องวางสิเนาะบ่พื้นความฝันเนาะคือวานละ
มันสิออกสองสองติ
คันไปเสียงก็บ่ฝันดอกว่า อืม ว่ามันสิออกตัวได้เลขเนาะคือวานละ
แต่ว่าอันที่เป็นรูปแม่ตะเคียนน่ะ เห็นเลข
เอ้ยเห็นเจ็ดเจ็ดเป็นเลี่ยนกันจุเทียก็สิเห็นตัวเดียว
เจ็ด
อืม
เขาเจ้าคุ้มข่อยไปรูป
เพราะว่าแม่น
เขาจะคุ้มข่อยเออ
แม่นเนาะ
อืมเขาจะคุ้มข่อยไปรูปข่อยเลยไปรูป แล้วแต่ก็เป็นรูปเพิ่งสันละ มันสูตรนี้มันก็เป็นโตอันอันอัน อันในปะนั่งในวางสิมันก็เป็นคู่กันดีแท้อันนี้เราเห็นก็เลยเอิ้นเรามาเบิ่งอะนะ
เราก็เห็นนำกันกับเจ้า
เออเห็นน้ำกันก็จะคุ้มเนาะ ก็เจะอยากได้เลขกันนะมันนี่ก็เลยคุ้มข่อยก็เลยลงไปกับเรา ลงไปเห็นเจ็ดเจ็ดเป็นโตมันยกเป็นหยังเห็นสัตว์เห็นเนี่ยคือเทียบ่ค่อยเห็น
เอาแม่มือว่านนี่คือว่าพระมาสองรูปเพิ่นมาเพิ่นมาหยังจ้ะ
เพิ่นมาเอาเลขคือกันละ
โอ้
ทำประตูนั่นนะผู้เล่าอันนั้นข่อยบ่ค่อยอันนั้นดอก
บ่
โอ้แม่แม่บ่ได้ลงไปแล้วอยู่ทั้ง
บ่บ่ได้ลงไปเขาอยู่นี่
อืมมีแต่พ่อไปน้ำเพิ่น
เออหลายคนอยู่
อืม มันมากันหลายคนเนาะ
เออมานี่แต่ว่าเพิ่นสั่งไว้ว่าว่าว่าให้พามา
จ้ะ
ลงไปหาเพิ่น เพิ่นว่ามันก็จะไปข่มขู่สินะ
โอ้
โอ
ตั้งแต่เขาเจ้ามีมนต์มีหยังเนาะเฮาบ่จักเนาะเพิ่นเป็นพระเนาะ
้ เพิ่นสั่งนี่คือฝันบ่
บ่แล้วบ่ได้ฝันแหละ
ยังไม่อีกก็ได้
เพิ่น
เพิ่นเขาส่งออกปากจังซี่นะ
โอ
ยังมาพี่อี้กก็ได้
เออ
จ้า
เพิ่นเขาส่งออกปากจังซี่ละ
มาออกปากว่าบ่อยากให้พามา
เออบ่อยากให้พระมาหมอถ้ำมื้อนี่เออเขาเจ้าย้าน
เพิ่นย่านเพิ่นย่านแล้วบ่
เออเขาเจ้าย้านว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดหยังบ่ได้ขึ้นมาบ่ได้จังซี่นะ
โอ้ อืม
ขึ้นมาหาคนบ่ได้จังซี่นะ
ที่จริงพระเพิ่นก็บ่ได้มามาคมมาง่าดอกเพิ่นก็อยากได้โตเด็ดๆคือกันนั่นล่ะ
เออเพิ่นก็มาขอกันล่ะ
เออเพิ่นก็อยากได้คือเฮาล่ะ
อ่า แต่ว่าผู้เพิ่น
อันเพิ่นว่าข่อยบ่มาหยังดอกเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นมาสุดก่อนน่ะมันเพิ่นกลับคืนมาอีก
จ้ะ
มันข่อยเลยว่าเพิ่นว่าบ่ให้พระลงไปที่แม่จันสวยเขาเจ้าย้าน
โอ้
เพิ่นบ่อยากให้ลงไปข่มขู่เขาเจ้าจังซี่นะ
อาจ
เอาสรุปอันเลขของคุณแม่ฝันนี่ก็คือได้ตัวใดก็จ้า
ก็สิว่าว่า อันได้สองสองกับเจ็ดเจ็ดทั่วนี้ละ
สองสองกับเจ็ดเจ็ดเนาะ
เออ
อันนี้อัตวานสองหนึ่งเป็นเลขน้อยๆบอกตั้งแต่ตอนงวดที่ห้าปล่อยไปแล้วเนาะ
เออ เออเด็กน้อยบอกกันละ
อ่ะอายกขึ้นแม่
มีเท่านี้
อ้าวนี่
เออ แต่ว่าเลขเพิ่นขึ้นมานั่นจักสิเป็นไดแล้วก็บ่จักนำเขาเจ้าดอก
อันนี้เป็นเลขของแม่ส่วนโตของแม่ที่ฝันเนาะแม่หนึ่งหนึ่งไปทั้งเงินนั่นจักหน่อยจ้ะ
อืม เออ
คิวเด้อเจ้าแม่
<laughs> จักแล้วสุเทียก็คืออันนั้นยุ่นนัก
เออ
อันนี้ความฝันนะแม่เนาะ
เออความฝันนี่ฝันเอาเลขไปเสี่ยง
แม่หมุนมาทางนี้จักหน่อยเด้อจักหน่อยโอเคนิดเดียวนิดเดียวครับเอาเดี๋ยว
ต้องไปน้ำพระ
อ่าขอบคุณแม่หลายๆ
เออ
ค่ะ
นะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
จ๊ะแม่
ขอบคุณค่
จ้าขอบคุณ
เออ
ะ
ค่ะ
ตามเราจ้ะ